ครับผมวันนี้พบกับเชฟปรุงยางหรืออาตูกระถางยางรถยนต์ครับวันนี้เชฟจะพามาปรุงอ่าพามาปรุงแต่งเกี่ยวกับกระบะอาหารสัตว์ครับผมอ่ะก่อนอื่นนั้นครับผมได้ยางมาผมก็จะมาแบ่งครึ่งยางให้เป็นสอง ซี่ครับหรือสองข้างยางหนึ่งวงสามารถตัดออกเป็นสองข้างครับคือผมจะใช้จิ๊กซอว์ในการตัดออกให้ขาดออกจากกันเลยครับก่อนที่จะใช้จิ๊กซอว์ตัดผมก็ใช้สว่านเจาะนำลงไปก่อนเพื่อให้มีรูครับรูเพื่อจะให้ใบจิ๊กซอว์ลงไปตัดได้ครับเพื่อจะให้มันออกมาแบ่งครึ่งออกมาได้อย่างสวยงามครับตัดตรงกลางเลยครับเมื่อเราตัดเสร็จแล้วครับมันจะมีลิ่มลวดครับโอ้โหลักษณะการตัดเนี่ยตัดยากลำบากมากครับ เห <laughs> นื่อยครับ <laughs> ก็นี่แหละครับต้องอาศัยความแข็งแรงความอึดพอสมควร <laughs> อ่ะครับเมื่อตัดออกมาแล้วครับมันจะเป็นลิ่มครับมันจะเป็นลิ่มลวดรอบตัวยางเลยครับเนาะเออถ้าเราไม่เจียออกเนี่ยมันก็จะบาดไม้บาดมือเนาะเออเราก็ต้องเจียออกเนี่ยเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วผมก็จะทำการเจียเนาะเออ <laughs> เหนื่อยครับ <laughs> ไอ้ อ่ะเนี่ยสวยงามครับเนี่ยหนึ่งวงแบ่งเป็นสองครึ่งครับจากนั้นก็มาเจียริมลวดครับนี่ครับเจียริมลวดครับถ้าเราไม่เจียออกครับโอ้โหมือลูดมือสะดุดครับมีการบาดเจ็บแน่นอนอ่าหรือสัตว์เลี้ยงเราไปกินเกิดการปากเกิดปากเดี๋ยวมันก็จะหนีไปอีกเนาะมันกลัวครับเข้าครั้งเดียวกลัวเลยโดนจิ้มครับนี่แหละครับก็จะเจียโดยใช้ลูกหมูครับอ่าภาษาช่างเขาว่ากันลูกหมูเจียหรือไฟเบอร์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยประมาณนั้นเลยครับเออเจียให้มัน เรียบไปเลยครับเนาะเออ นี่แหละครับยางหนึ่งวงสามารถทำได้สองข้างเลยเนี่ยโอ้โห สวยงามครับนี่ครับอืม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนี่ เอามือลูดดูครับ <laughs> ใจกล้าหน้าดู <laughs> ปักมือนี่จะสมน้ำหน้าตัวเอง <laughs> นี่แหละครับสวยงามครับจากนั้นครับถ้าลักษณะนี้เราไปให้ไก่ให้อาหารได้เลยครับแต่ผมจะทำอีกแบบหนึ่งคือผมจะปะเนี่ยครับไอ้ตรงกลางๆเลยครับปะเพื่อจะให้ให้น้ำได้ด้วยครับอ่าให้น้ำได้ด้วยให้หัวอาหารได้ด้วยครับอ่าปะให้มันอยู่นี่แหละครับ โดยใช้ซิลิโคนครับโดยทั่วไปครับหลอดนี้ก็หมอร้อยกว่าบาทเก้าสิบบางร้านก็เก้าสิบบางร้านก็ร้อยครับเออครับซิลิโคนชิ้นเหนียวสีดำครับปะลงไปด้านล่างก่อนแล้วใช้แผ่นยางเสริมผ้าใบครับตัวนี้ครับอ่า ในการอุดลงไปตัดให้มันพอดีครับมาให้มันอมรูไอตัวของยางรถยนต์ครับอ่าแล้วเราก็อุดลงไปโดยใช้สว่าน แล้วก็ตัวสกรูครับอ่ายิงยึดให้รอบเลยครับเนี่ยครับยิงยึดให้มันรอบๆเลยครับสกรูนี้ไม่ต้องห่วงกะจะเป็นสนิมเนาะเดี๋ยวเรายึดลงไปเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใช้ตัวซิลิโคนครับเนาะซิลิโคนนี่แหละครับปิดไม่ให้มันโดนน้ำครับเมื่อมันเหนียวมันอะไรโอ้โหมันเป็นเนื้อด้วยกันเลยครับซิลิโคนชนิดนี้ครับเนี่ยครับอุดตรงไหนมีรูอุดให้หมดครับโอ้โห ข้างล่างเราก็อุดแล้วครับข้างล่างเราก็มีไอตัวรองพื้นไปแล้วเนาะเออแล้วข้างบนเนี่ยอุดอ่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยโอ้โหสวยงามครับให้อาหารเป็ดให้อาหารไก่ให้อาหารหมูได้ครับพวกนี้โอ้โห โอ้ยทำได้โอ้โหกวนบาทาที่จริงเลย <laughs> นี่นะครับโอ้โหตามสไตล์ของเชฟปรุงยางอ่ะเพื่อประโยชน์ของทุกคน